สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ดีมวันนี้เราจะมาปั้นดินน้ำมันเป็นตัวอะไรกันครับพี่ดีม
ตัว Ribbit นั่นเอง
Ribbit เหรอ
ใช่
Ribbit นี่เป็นตัวละครใหม่ของ Trevor Henderson นะครับเป็นตัวอะไรนะ
ค่ะ เป็นตัวกบมีแขน
เป็นตัวกบมีแขนเหรอ
หลายๆแขนเลยพี่
หลายๆแขน
มีหลายแขนด้วยเหรอ
ใช่
ตอนนี้นะครับเราเตรียมดินน้ำมันไว้แล้วนะนี่ข้างหน้านี่ตัวเขาจะเป็นสีเขียวใช่ไหมพี่ดีม
อืม
ใช
ใช่ค่ะตัวจริงๆคือสีเขียว
่
ดินน้ำมันของเรานะครับจะพอที่จะปั้น Ribbit นะได้2ตัวส่วนอีกตัวเนี่ยนะอนุโลมให้นะครับให้ใช้สีอะไรก็ได้ตามใจเลยใครจะเป็นคนที่ปั้น
ใช่
Ribbit ตัวสีอะไรก็ได้ดีอะ
คนออก
ใครอยากปั้น Ribbit สีแปลกๆนะน้อยออกเลย
คนออก มาน้อยออกคนออกนะ
น้อยออก
คนออกได้ปั้นนะ
น้อยออก
พี่ไอ
พี่ไอซ์
อยากปั้น Ribbit สีแปลกๆนะครับที่ไม่ใช่สีเขียวเป็นสีอะไรดี
สีฟ้าดีกว่าพี่นัท
สีฟ้าอ่ะตัวปกติมันเป็นสีเขียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูสีฟ้าบ้างว่ามันจะเป็นไงพี่พึ่งกับพี่ดีมนะครับจะปั้นตัวสีเขียวนะมาปั้นให้เหมือนนะสองคนเนี้ย
อืม อืม นี่
นี่ตัวเขาเป็นอย่างนี้นะครับแล้วเขารู้ได้ไงว่ามันเป็นกบอะดีมจริงๆมันอาจจะเป็นเขียดก็ได้นะ
น่านะ หรอดิมก็ไม่รู้อ่ะแต่ดิมว่ามันน่าจะเป็นกบ
เราควรจะเริ่มปั้นจากตรงไหนก่อนดี
ลำตัวค่ะ
เขาจะมีความพิเศษตรงขาเขานะนี่
ใช่ตรงขา
ดีมปั้นคนเหรอเนี่ย
ปั้นกบ
หุ่นเหมือนคนเลยของพี่ไอ้นะครับก็เริ่มตรงหัวเหมือนกัน
ใช่
นี่หัวมันปากมันต้องแบบวอๆแบบนี้
อืม
ปากมันต้องอ้าตลอดเลยนะครับหัวของพี่พึ่งเสร็จแล้วครับตอนนี้ก็ทำตัวแล้ว อันนี้แบ่งทำอะไรครับพี่พึ่ง
ทำขาค่ะ
แบ่งทำขานะครับ
จะเหมือนไหม
ได้แล้วขามันต้องแบบเล็กๆหน่อยแล้วก็ขาเหมือนนักว่ายน้ำพี่จำได้
อันนี้พวกเราปั้นแบบไม่ได้มีการเตรียมตัวมาก่อนเลยนะ
ใช่แล้วก็ปั้นไม่เป็น
ไม่ได้ เป็นการปั้นตามความรู้สึก
ของพี่ดีมนี่เขาต้องเริ่มจากขาก่อนขาเยอะไปเหรอแบ่งออก
ใช่ค่ะเยอะไปแบ่งออก
ขามันต้องแบนๆนะ
ใช่
แบนๆด้วยเขาจะไปว่ายน้ำ ได้แล้วขาเหมือนมนุษย์กบ
มนุษย์กบ
ขาเหมือนนักว่ายน้ำใช่ปะเนี่ยหัวเนี่ย
ใช
หัวมันทำยากใช่ไหม
่
หัวมันต้องเหมือนปากแบบกำลังจะอ้า
อืม
เราต้องดัดแป๊บหนึ่งพี่นะ
ๆนี่พี่ดีมกำลังวุ่นวายขามันอยู่นะ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยของพี่พึ่งนี่ปากคือใกล้เคียงสุดแล้วนะ
เนาะ มันจะแบบโค้งๆเนาะ
ได้
แต่ตรงเนี้ย
ประมาณนี้ประมาณนี้ในปากเขาจะเป็นสีนี้เหรอพี่ไอ้
ใช่เขาจะเป็นสีดำๆอะนะ
โอ้ในปากเขาจะเป็นสีดำๆนะครับตอนนี้พี่ไอ้กำลังใส่ในปากมันอยู่
อืมแล้วเดี๋ยวเราจะได้ดัดข้างนอกทีเดียว
นี่ของพี่ดีมกำลังติดแขนแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
อันนี้ยังโผล่อยู่นะ
ยัง
โผล่อยู่เฮ้ย
อันนี้ อันนี้โผล่
ขยับแขนได้ด้วยเหรอ
ใช่ขยับแขนได้
ตั้งใจปะเนี่ย
ตั้งใจ
<laughs> ไม่น่าใช่นะ
จริงตั้งใจ
ส่วนของพี่ดีมนี่คนอื่นเขาทำหัวพี่ดีมทำตัว
ใช่
พี่ดีมน่าจะแบบทำอันง่ายก่อน
พร้อมยืน
อ๋ออันนี้ง่ายเหรอ
ก็ไม่ง่ายนะพึ่ง
ตัวนี้ค่อนข้างที่จะยากนะครับเพราะว่า texture มันเยอะ
รายละเอียดเยอะ
นี่ของพี่ดีมยืนได้แล้วนะครับ
ใช่
Ribbit ไม่มีหัว
ไม่มีหัว
ยืมหัวพึ่งดิเนี่ยพึ่งทำหัวเสร็จแล้ว
เออเพิ่งยิ้มหัวดิ
แล้วก็ให้พึ่งไปปั้นใหม่อีกตัวหนึ่ง
<laughs> ห่านกันไหมพี่ดิม
หารกันเหรอ
รวมร่างเหรอ
เออก็ดีนะพึ่งหารกันสีคล้ายๆใกล้เคียงกัน
อันนี้คือมือไหนอันนี้ใช่ป่ะอันกลางเหรอโอ้มืออันกลางต้องมาก่อนนะครับ
ใช่ค่ะเหมือนกัน
มีทั้งหมดกี่มือ
หลายมือเลย
มีมืออยู่6มือนะครับฝั่งละ4แล้วก็รวมขาด้วยฝั่งละ8 เลยนี่นะครับพี่เพิ่งทำเสร็จแล้วนี่โอ้โหเป็นจระเข้
ใช่
ไม่ใช่
แล้วก็นี่ตัวเขายังกองอยู่ตรงนี้เลยยังไม่ได้ทำเลย
ไอ้แยกต่อแขนเหรอ
อืม
แยกต่อแขนต่อขาเหรอ
ใช่
โอ้แต่ละคนก็มีเทคนิค
อุ้ยเขาเริ่มถามแล้วอ่ะพี่นัท
เขาแค่อยากรู้เฉยๆเป็นห่วง
เป็นห่วง
กลัวว่าไอจะปั้นไม่ได้สิ่งที่นานของตัวนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือแขนนี่แหละทำไมมีเยอะขนาดนี้เนี่ยพี่พึ่งกำลังทำแขนข้างที่2แล้ว
อืม วัดก่อนว่าเท่ากันไหม
ต้องวัดได้เท่ากันด้วยนะของพี่ไอก็ได้ขามาข้างหนึ่งแล้วนะครับยังเหลืออีกข้างหนึ่งใช่ไหม
นี่ กำลังทำอีกข้างหนึ่งอยู่
อีกข้างหนึ่งกำลังจะมาแล้วนะใกล้แล้วตอนนี้นะครับพี่พึ่งก็มีแขนสองข้างแล้วแต่ยังไม่มีขานะครับส่วนของพี่ดีมนี่อ้าวยังอยู่ตัวเท่าเดิมเลยอะ
กำลังทาใส่หัวค่ะ
กำลังใส่หัวมันอยู่อ๋อหัวเสร็จแล้ว
นี่ ดืด
ทำไมหัวมันไม่หว่อเหมือนพึ่งเลยอะดูดิ
เหมือน พุ่งหวอกว่าเหรอ
<laughs> ของดีมมันแบนๆน่ะ
เอาเหรอหัวดิไม่ทุย
เสริมหน่อยต้องเสริมหน่อยอุ้ยคอหักแล้ว
ต้องใส่ ต้องใส่คอเพิ่ม
ไหนดูของพี่ไอ้นี่
เฮียได้ขาแล้ว
พี่ไอ้ได้ขาสองข้างแล้วนะครับดีมทำอะไรเนี่ยปีกเหรอ
ปีกเรืองแสง
โอ้โหโหดกว่าเพื่อนเลยเนี่ย
โหดดิ
อันนี้เป็นแขนข้างบนมันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ตอนนี้นะครับพี่พึ่งกำลังทำขาแล้วมี6เฮ้ยของดีมก็6แล้ว
ใช่ค่ะ
ของพี่ไอ้ก็ 6
โอ้ยทำไมหนูช้าสุดแล้วว่าหนูมีห้าเอง
5เองเหรอ
เดี๋ยวนะลองเร่ง speed
เร็วรีบเลยแต่คนอื่นเขายังไม่เสร็จนะเนี่ยเขายังประกอบอยู่เนี่ยดีมยังแบ่งนิ้วอยู่เลยพอๆกันเลยนะครับ3คนนี้ ของพี่ดีมนี่รอแขนอยู่สั่งทำไปแล้วยังไม่มาสักที
ใช่ยังไม่ยอมมาส่งสักทีโรงงานใช่ไหม
คนอื่นเขาไปไกลแล้วเนี่ยเขา6หมดแล้วเนี่ย6 แขน
อีกสองอัน
ขาดอีกแค่2เองของไอ้เนี่ย
สู้เขา
ใครเสร็จก่อนเดี๋ยวมาดูกันนะดีม
ฮะ
รู้ป่ะทำไมดีมถึงช้ากว่าคนอื่นดีมไปปั้นตัวใหญ่อะ
ทำไมอ่ะ นั่นดิ ไม่ทันแล้วล่ะ
ไม่ทันแล้ว
อืม
ดินน้ำมันก็
ก็จะหมดแล้ว
จะหมดแล้ว
คลิปนี้พี่ดิมก็ปั้นไม่จบเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ <laughs> ไม่ได้หรอ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องปั้นให้เสร็จ โอ้ยเสร็จแล้วเดี๋ยวให้พี่พึ่งตั้งนะครับพึ่งตั้งตรงนี้เลยนะ
บอกเลยน้องๆตัวนี้เป็นอะไรที่แบบยากมาก
ยากมากแป๊บเดียวของพี่ไอ้นะครับทำตรงนี้แล้ว
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วด้วยเหรอตรงนี้คืออะไรอ่ะจิ้มจิ้มเมื่อกี้
ใช่ เอาลำไส้ไงพี่นัทที่มันเป็นแบบเหมือนลำไส้มันทะลุมา
โอ้โห โอ้โหมีรูแบบนี้ด้วย
ใช่
ตอนนี้ของพี่ดีมนะครับนี่มีตรงกลางแล้วแล้วก็
ใช่
กำลังใส่ไส้มันอยู่
ใส่ไซอยู่
โหต้องมีรอยแบบนี้ด้วยนะ
รอยสัก
มันเป็นพังผืดแล้วก็ทำไส้อันยาวๆนะ
ใช่ค่ะ
มาปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอายาวแค่ไหนจากนี่ยาวยั
เอายา วยาว
นตัวพึ่งเลย
ใช่
เราของเราถึงตัวใหญ่ที่สุดแล้วไส้เราก็ต้องยาวที่สุดด้วย
ใช่อันนี้แบ่งไว้ทำตาหน่อยนะคะ
แบ่งไว้ทำตาด้วย
นี
เฮ้ย่ยืนได้
ไง ยืนได้ด้วยตัวเองบอกแล้ว
ตอนนี้นะครับก็เสร็จกันเรียบร้อยแล้วครับทั้ง3ตัวเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันทีละตัวเลยนะ
นี่เล่ย
นี ตัวแรกสีเขียวตองเลยของพี่พึ่ง
ใช
อืม่
แล้วก็มาดูตัวของพี่ดีมมั่งนี่ตัวที่ใหญ่ที่สุดเลยนะ
นี่ เขายืนได้ด้วยตัวเอง
ตัวนี้ยืนได้ด้วยตัวเองด้วย
เหมือนตุ๊กแกเลยอ่ะ
อะไรนะ
<laughs>
เหมือนตุ๊กแกเลยอ่ะตรงหัวมันอ่ะ
หรือว่าดีมทำตุ๊กแกเนี่ย
ไม่ใช่
เขาเป็นพญาเลยนะตัวเนี้ยเรา
เป็นพญาเป็นบอส
พญากบ
เป็นบอสเลย
เป็นบอส
พี่นัทดูไส้เขาดิโอ้โหใหญ่
โอ
ไซส์ใหญ่
้
ขนาดเนี้ย
มาก
แล้วก็มาดูตัวของไอซ์นะครับของไอซ์เป็นสีฟ้านี่
ของเราเป็นแบบเล็กๆน่ารักนะ
<laughs>
ตัวนี้
ปกติไอจะปั้นใหญ่อ่ะวันนี้ไอปั้นเล็กสุดเลย
ของพี่ดีม
ของพี่ดีมอ่ะมันเหมือนตุ๊กแกหัวเหมือนตุ๊กแกแต่ว่าของไอ้อ่ะสวย
ของไอซ์เป็นสีฟ้านะครับปกติเป็นสีเขียว
ถ้าเป็นสีเขียวอ่ะจะแบบเหมือนมากเลย
ของพึ่งนี่คือสีนี่เหมือนนะถือว่าจริงๆอ่ะตัวไอตัว Ribbit อ่ะ
ตัวก็เหมือน
สีเขียวสีคือสีเขียวนี้เลยแล้วก็รู้สึกว่าตรงหน้าอกนี่จะไล่รอยต่อรอเต็มผืนไม่ได้
อ๋อหน้าอกเขาเนียนมาก
เนียนมาก
จริงๆก็ใส่ซิกแพคแบบ Siren Head ไว้ให้
ใช่คือเรียนกริบนะจริงๆมันต้องมีอะไรแบบขุยๆหน่อยเป็นไส้
นี่ ของคนอื่นเขาจะเป็นแบบนี้
ส่วนนี้ก็ของพี่ไอของพี่ไอก็คือปั้นสวยนะแต่ว่าของพี่ไอก็ตัวเล็กไปหน่อย
อ๋ออันแล้วของดีมา
ของนิมก็คือ perfect นี้ได้ด้วยตัวเอง
โอ้โห เอ้าให้ไอซ์บ้างดีกว่าให้ไอซ์วิจารณ์ของดีมบ้างดีกว่าเป็นไงบ้าง
ของพี่ดีมเหรอพี่นัทดูเท้าเขาดิ ใหญ่ ใหญ่
กบไง
โอ้โหแต่หน้านี่เหมือนกึ่งกึ่งตุ๊กแกกับงูผสมกันนะนี่ถ้ามีลิ้นแฉกออกมานี่งูเลยนะเนี่ย
<laughs>
ของดีมคลายตุ๊กแกสุดอ่ะ พี่พูดเลย
แกหลังบ้าน
ตุ๊กแกหลังบ้าน
อ่ะ แล้วตัวของพึ่ง
ของพึ่งเหรอเดี๋ยวนะตรงแยกเขาไปไหนเนี่ยเขามีแต่เล็บมาเขาไม่มีแบบเป็นร่องๆเลยอ่ะ
อ๋อแล้วมีตรงไหนอีก
อุ้ย อุ้ยแต่ปากเขาเหมือนมากเลยนะพี่นัท
ปากเขาเหมือนนี่เหมือนไอซ์อ่ะ <laughs> ปากเขาเหมือนของไอซ์อ่ะเพราะเขาดูไอซ์
เหมือนของไอซ์เป๊ะ
พี่เลยดูตาดิเขาน่าจะลอกหนูมาแหละ หนูอะคิดว่ามันเป็นตาสีดำแต่จริงๆมันต้องเป็นตาสีขาว
ใช่จริงๆมันต้องเป็นสี
อันนี้คือลองมาเป๊ะ
อืม
คลิปนี้นะคะพวกเรา3คนก็ใช้ความพยายามในการปั้น Ribbit ออกมานะคะในเวอร์ชันของพี่พึ่งพี่ไอซ์แล้วก็พี่ดีมนะคะ
ตัวนี้นะครับมันปั้นก็ค่อยมันปั้นค่อนข้างยากนะมันอาจจะปั้นได้ไม่เหมือนเท่าไหร่แต่ก็คล้ายมาก
ใช่ปั้นยากมากเพราะว่า มันมีแขนเยอะนะแล้วก็ต้องใส่ลวดอีกก็คือใช้เวลาในการทำเนี่ยนานมากแต่ว่าพวกเราทุกคนก็ปั้นออกมาอย่างสุดความสามารถเพื่อให้น้องๆดูนะคะแล้วก็คลิปนี้นะคะถ้าน้องๆคนไหนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราเยอะๆนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
บ๊ายบาย